จำอันนี้ได้ป่ะที่ผมพูดเมื่อคืน มันลงไปถึงแค่ชั้นสองเว้ย เออ ชั้นสองเป็นโซนเด็กเล่นอะ เป็นชั้นลอยนะ เด็กเล่น ก็คงไม่ได้ลงแล้ว คงนึกว่ามันจะลงไปถึงชั้นหนึ่งอะ ไม่เป็นไร ปล่อยให้เด็กเล่นดีกว่า บรรยากาศตอนเช้าที่อ่าวนาง ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือ แล้วก็ ก็มีการลงทะเบียนนะ ว่ามากี่คนมากี่ท่านอะไรเงี้ย มี ในท่าเรือได้มีอาหารนะ มีคุกกี้ มีกาแฟอะไรเงี้ยฟรีครับ ไว้ให้เรากิน บางคนเขาก็ไม่ได้กินอาหารเช้ามาจากโรงแรมอะอย่างผมเมื่อกี้ก็ไปสอยที่เซเว่นมาแล้ว พวกขนมปังเนยอะไรเงี้ย มาถึงนี่ก็กินแค่กาแฟ เรือออกประมาณเก้าโมงครึ่ง นะ แล้วก็ ผมเอากระเป๋ามาฝากไว้นี่ด้วย เพราะว่าเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้ว กลับมาตอนบ่ายๆก็ให้เขาไปส่งในตัวเมืองกระบี่ได้นะ ฟรี ห้องลากูนนี่คือห้องที่เราเข้ามาห้องเล็กๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักหนึ่งชั่วโมง ก็
No.
เข้ามาไม่ได้แล้วอะ มันจะเต็มนะ
Sun coming?
เต็มด้วย
Please?
ทราย
Sun.
น้ำมันลดลง
มา
อันนี้เรียกว่าเรือหางยาวป่ะ
เรือหางยาว
เรือหางยาวเริ่มเริ่มเข้ามาแล้ว พวกนี้ก็น่าจะออกมาพร้อมกันแต่มาถึงช้ากว่าเรานะ
ใช่มาถึงช้ากว่าเรา เพราะเขา เขาจะช้ากว่าเรา
มันก็ต้องช้าอยู่แล้วแหละ
ใช่
เกาะผักเบี้ยนะ ก็เป็น ชื่อผักท้องถิ่น ของที่นี่นะ แล้วก็ที่เกาะนี้ก็สามารถ ลงเล่นน้ำได้ น้ำใสพอควร จะมีเขตทุ่นอยู่นะ ก็เล่นนิดได้นิดนึงอ่ะ เรือจอดตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ มีห้องน้ำให้นะครับ ห้องน้ำบอกไปก่อนว่าเป็น น้ำเค็มนะ ในห้องน้ำเป็นน้ำเค็ม มีประมาณสี่ห้องแยกชายหญิง เนี่ยไปดูจุดที่เขา ถ่ายรูปเล่นน้ำกัน เกาะผักเบี้ยก็ประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่ อยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงฮะ กำลังพอดี ถ่ายรูปได้เล่นน้ำได้ วิวก็ประมาณนี้นะ ป้ายบอกทางมี มี lifeguard ด้วยเห็นปะ
จะว่าไปวันนี้ก็เกือบที่จะไม่ได้ลงน้ำทะเลแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ แจ้งกับพี่ที่เป็นไกด์มาว่ามีแมงกะพรุนแดงซึ่งมีพิษนะ เข้ามาบริเวณนี้ พี่ที่เป็นไกด์ก็ต้องคอยดูว่าจุดไหนที่เหมาะสม ที่จะลงไปดำน้ำได้บ้างนะครับ บนความโชคร้ายก็ ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ก็คือจุดนี้แหละที่สามารถลงไปดำน้ำได้ ก็เลยไม่พลาดโอกาสอันดีงามที่จะเก็บภาพใต้ท้องทะเลมาฝากนะครับ หลังจากขึ้นจากการดำน้ำก็ แวะมาทานข้าวเที่ยงครับที่เกาะนี้นะ เกาะเหลาลาดิง ก็เป็นเกาะเล็กๆนะครับที่สามารถมานั่งรับประทานอาหารได้นะ ก็มีร้านค้านิดหน่อยนะครับมีห้องน้ำ พักแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ไปต่อที่เกาะห้องฮะ
อันนี้เรือจอดอยู่ที่ท่าเรือเกาะห้องแล้วก็ มีการจำหน่าย ticket นะ แต่เรามากับสปีดโบ๊ทอะเราก็ไม่ต้องเขาจ่ายให้แล้ว เดิน เดินเหมือนคนพิการเลยว่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยทริปเที่ยวเกาะจะมีหลายทริปหลายแพ็กเกจมากแต่ใครอยากจะมาที่ต้องจองทริปเกาะห้องนะครับ เพื่อที่จะไปจุดชมวิวที่สวยที่สุดในย่านนี้แล้วนะที่จริงการเดินขึ้นมาจุดชมวิวเนี่ยก็ไม่ไกลนะแต่มันแค่ชันแค่นั้นเองกับ
ประมาณ
บันไดสี่ร้อยกว่าขั้นเท่านั้นเอง
สัก
ร้อย
ร้อยเมตรถึงไหม
เดี๋ยวต้องขึ้นไปต้องนับใหม่ว่ามันกี่ร้อยขั้น
เมื่อกี้ขึ้นมาไหนมาแป๊บหนึ่งอะแล้วก็มาเจอจุดสวยๆงามๆก็เลยมานั่งดูต้นไม้อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ทันเหนื่อยอะ ก็ยังไม่ทันเหนื่อย แต่ดู step ต่อไป มันเดินขึ้น ไปพระธาตุตามวัดทางภาคเหนือ
อืม
ประมาณนั้นสูง เมื่อกี้เจอ น้องผู้หญิงเขาทำรองเท้าตก ไปด้านล่าง เขาเอาไม่ได้ เขาก็ เป็นคนใจดีซะด้วยสิ ก็ไปเอาให้น้องเขา <laughs> ก็ต้องปีนเนี่ยลงไป แล้วขึ้นมา เป็นคนดีมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่หว่าใช่ไหม ช่วยๆกันครับคนไทย โอ้
ก็ยังดีนะครับที่ยังมีจุดพักจุดแวะ เยอะเยอะพอสมควรนะเพราะว่ามันชันเนี่ยนะ แต่ก็เดินถึงแป๊บหนึ่งก็ใกล้จะถึงแล้วครับ
ตอนนี้ก็ เราจะถึงแล้ว ท็อปสุดของ จุดชมวิว หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด ฮู้ จุดที่เราขึ้นมา ชายหาดด้านล่าง สวยจริง ตัวนี้คือ top top สุดเลยนะ
บนจุดนี้เราสามารถมองเห็นเกาะของจังหวัดพังงาได้เลยนะก็จะมีเกาะยาวน้อยกับเกาะยาวใหญ่ ซึ่งเห็นชัดมากเลยนะครับ หลังจากลงมาจากจุดชมวิวก็เห็นหาดว่างๆสวยๆ ก็เลยอดไม่ได้ฮะที่จะเล่นน้ำแก้ร้อนสักหน่อยก่อนกลับครับ เกาะห้องนะครับก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ ก็สามารถไปเดินเทรลได้ครับระยะทางก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าเมตร ก็น่าเดินอยู่นะครับผมดูจากแผนที่แล้วก็ น่าสนใจเลยทีเดียวก็จะเดินวงกลมนะครับคุณว่าจะกลับมาจุดเริ่มต้นก็ได้หรือจะ ไปจบตรงที่ทางขึ้นไปจุดชมวิวก็ได้เหมือนกันนะครับ ท้ายสุดแล้วก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับทริปเกาะห้องนะครับ เดี๋ยวก็ต้องกลับฝั่งแล้ว ไว้เจอกันใหม่ครับ